สวัสดีครับ จวดจาดฟาดบึ้มกับบ่าววีคนยโสนะครับ มื้อนี้กะอยู่ลานนะครับ กำลังเติมน้ำมันนะครับ ตักไม้เสร็จแล้ว คลุมผ้าคลุมแพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่วันพีชบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮาฟ้าวไปหน้าด่านนะครับ เพื่อสิไปเอ็กซเรย์ถ่าหมู่เนาะ ฮอดคิวเจ้าของเอ็กแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าวันพีชก็กำลังเตรียมตัวออกจากลานนะครับ เติมน้ำมันอยู่ครับตอนนี้ นี่เติมน้ำมันอยู่ลานนะครับ บ่ได้เติมทางนอกนะครับ เอาตักพอดี 135 ลิตรแล้ว ครับผม เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ 150 ลิตรรอบนี้ ครับผม ออกเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้เฮาก็ออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ฝนก็เป็นใจเสียเหลือเกินนะครับ ตกแบบแฮงนะครับ เมื่อกี้นี่จนมองบ่เห็นทาง ใช้ความเร็วได้อยู่แค่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มบางๆ นะครับ ทำความเร็วขึ้นมาได้แน่อีกจักหน่อยนะครับ แต่ก็บ่กล้าวิ่งแฮงเนาะ ย้านถนนลื่นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกม่อนไหมนะครับ กำลังจะเข้าหน้าด่านนะครับผม อันนี้เป็นทางเลี่ยงเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ มากะโชคดีก็มาไฟเขียวพอดีนะครับ ไปเลยแบบยาวๆ วันพีชดันอย่างเดียวจังหวะนี้ มื้อนี้เฮามีปลายทางนะครับ กะเซโปนคือเก่านะครับ เฮาจะไปส่งสินค้าที่โน่นนะครับ กะรอลุ้นกันนะครับว่าเฮาสิได้ลงของบ่มื้อแลง ถ้าเกิดว่าฝนตกนะครับ เฮาก็ต้องไปจอดรอนะครับ จนกว่าฝนจะหยุดถึงจะลงสินค้าได้
คุยกับใคร
ตอนนี้ก็มาถึงหน้าด่านแล้วนะครับเนาะ มาถึงหน้า